แม่นหยัง เห็นแต่กวักมือไวๆ ไวๆ อยู่ โอ้ย แกงซดน้ำฮ้อนๆ พุ้นน่ะ แม่
ป๊าด
ผึ้งข้าว พุ้นน่ะ ดอกนะ เอ้ย นี่แหละ อ๋อ ดอกนี่ ใหญ่ให้งาม โอ้ย อึ๊บ พุ้นน่ะ ดอกสวยๆ สวัสดีครับ พบผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้าวันที่ 29 เมษา
มื้อนี้ เมื่อวานสาวติ๊กเว้ามื้อผิดพี่น้องจ๋า 2 พฤษภาพะนะ จะคิดใจได้จังว่าวันที่ 2 พฤษภา สาวติ๊กยังมานั่งงงกับเจ้าของอะ ก็ตอนตัดคลิป แต่ว่ามันเว้าไปแล้วก็อย่าซะ อย่างน้อยก็ได้พี่น้องได้บอกมื้อบอกเว็นนำแหละ
9 เมื่อวาน 28
เลขก็ยังบ่ออกอยู่ เห็นได้ เพราะว่าฮอด 2 พฤษภาพะนะ นักแหละสาวติ๊ก เช้านี่พากันมาเลาะสำรวจป่าจ้ะ เพิ่นว่าเห็ดเผาะเริ่มออกแล้ว ก็เลยมาส่อง
มาส่อง
มาเลยกะ ยังบ่เห็นหยัง ว่าบ่เห็นก็ได้เห็ดกระด้างสองสามดอก <laughs> เอ็นดู บ่ได้เข้าป่าไผ่ได้อจ้ะมื้อนี้ ย่านพี่น้องเบื่อป่าหน่อไม้และก็เลยพาเลาะเห็ดมาเลย แถวนี้หันมันไฟไหม้ปีนี้ ก็เลยเลาะสำรวจเห็ดเผาะเลย เพิ่นซ่ากันอยู่ได้ว่ามันเริ่มออก แต่จักมันสิออกป่าใดเนาะ บ่าวเคนเนาะ นครพนมใกล้ทัดบ้านเฮา อำเภอโพนสวรรค์หรืออำเภอใกล้เคียง เห็ดทางไหนออก คอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อ
แมงอะไรมันฮ้องใส่บ่าวเคน
ใส่ จักจั่นบ่ ใช่ไหม โอ้ย ไปเลย
จักจั่น
จักจั่น
แอดแอดเลย
โอ้ นี่ยังข่อยแมงจีนูนบ่าวเคน นี่ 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 นี่นะ นี่เป็นข่อยเป็นข่อยอยู่นี่ เฮาบ่ได้ติดเสียมมาเนาะ ก็ว่ามาสำรวจเห็ดนี่แหละ ออกบ่น้อ ออกให้นะแม่ เห็ดหยังก็ได้ จักจั่นก็อยาก ไข่จักจั่นก็แนมอยู่ยังบ่เห็น ดอกกระเจียวก็บ่มีป่านี่ แต่บรรยากาศแบบ ถ้าเห็ดเผาะออกหาเป็นตาสิออก จักไผมาเผาป่า บ่าวเคนสาวติ๊กบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ แต่ว่าเว้าถึงว่ามาเห็นป่าไฟไหม้ เฮาก็แวะเบิ่งหั้นนะ ปกติหั้น ถ้าว่าเห็ดออกหั้นมันสิออกแบบนี้นะ อ่ะ เลาะสำรวจเบิ่งก่อน เฮาบ่ได้หยังก็สิเมือแหล้วบัดนี้ ป่าหน่อไม้ก็บ่ได้เข้า ออเดอร์แฮงหลายอยู่พี่น้อง ทักไลน์มาสั่งจองกันอยู่ บ่เป็นหยังพี่น้อง สั่งจองกันเข้ามาโลดเด้อ บ่ได้ไปมื้อนี้มื้อใหม่สาวติ๊กก็ไปคือเก่า เพราะว่าเมื่อวานตอนแลงฝนก็ตก ก็ยังพอได้ความชุ่มชื้น มันก็สิออกเรื่อยๆจ้ะ หน่อนางดินออกใหม่ยามนี้ค่ะ ถ้านานไปมันก็สิเป็นหน่อสูงขึ้นสูงขึ้นได้บัดนี้ เอาเลาะก่อน เลาะก่อน เฮาสิเจอหยังแหน่หรือบ่เจอหยัง
พากันย้ายดอนพี่น้อง หาเห็ด
ติ๊งติ๊งติ๊ง
เพิ่นได้
ในที่สุดเราก็ได้เจอพี่น้องนี่ดิ
แรกของปีเห็ดผึ้ง
เออ
เห็ดผึ้งแม่นบ่
ก็บ่ของปี มื้อหั้นเฮาก็ไปอยู่ป่าหนองดู่ค่ะ บ่ ก็ได้แกงหนึ่งอยู่
อันนั้นมันเห็ดขม
เออ รอบค่ะ ขมพี่น้อง คลิปหาพี่น้องได้เบิ่งบ่ แกงละขม จักมีดอกใดปนบ่แน่ใจ
นี่ อันนี้เด้ ขมหรือหวาน
หวานแน่นอน อันนี้ค่ะ เห็ดผึ้งข้าว ล้านเปอร์เซ็นต์ ดอกแรก ดอกแรก
หมานไปก่อนปีนี้
นี่ดิ
ดอกพอดีแกงเลย
ถ้าน้องอันดามาก็ยังบ่มาง่าย เห็ดที่น้องอิ๋วเก็บก็ได้
หากินไปก่อน
หากินไปก่อน นี่ดอกแรก หาหมู่เพิ่นดูบ่เคนบัดนี้
สำรวจ สำรวจ
มีดอกเล็กดอกน้อยอยู่บ่
โอ้โห ข้างหน้าคุณเห็นขาวๆ ใบไม้บ่
ไหน
นั่นดิ นี่เห็ด บ่แม่นใบไม้ นี่ไง
โอ้ นี่เด้ หมู่เพิ่นก็ได้
นี่กัน ดอกพอดีเด้นี่ ดอกพอดีแกง
เด้ บานแล้ว มีดอกเล็กดอกน้อยเลยบ่ แห้งได้เอาความจริงกันเนาะ
ข้างล่างแห้งอยู่ด้วยเนาะ แห้งแต่ข้างบนน้อยเดียว หรือว่าหาก็ได้ฝนเมื่อวานนี้บ่
นั่นแหละ เมื่อวานตอนแลงฝนตกจ้ะ
พาไปสำรวจ
บ่แฮงปานใดแต่ก็น้อยๆ นึง
พาไปสำรวจแถวนี้ลองเบิ่ง เจอให้พอได้แกงหน่อยเด้อ เจอหยังสาวติ๊ก
เจอเห็ดผึ้งขม
ฮะ
ผึ้งลิ้นหมา นำบ่าวเคนกับลิ้นหมา
แม่นบ่
แม่น
<laughs>
ขมปี๋เลยนี่ นี่เห็ดผึ้งข้าวอยู่ใต้นะ
อ๋อ
นี่ แบบนี้ค่ะ เห็ดผึ้งลิ้นหมา จะบ้านสาวติ๊กเอิ้น
ออกม่วงๆ น้อยๆ นี่ค่ะ
แม่น
ขมแน่นอน
ขมแน่นอน
โอ้ นี่ดี โอ้ ผึ้งขมก็ออกตัวนี้เนาะ
โอ้ ดี นี่ บ่แม่นยูคาเด้อจ้ะ มันคือลิ้นหมาเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งลิ้นหมาขม
<laughs> เคยกินแต่ลิ้นหมา มันถึงว่าขม นี่เห็ดผึ้งข้าวมันต้องออกสีนี้ แม่น เห็ดผึ้งหวาน ออกสีน้ำตาล
เจอพร้อมกันเลย เด้
นี่ มันต่างกันอยู่ได้เนาะ พื้นนี่มันออกสีม่วงๆ กับสีเหลืองๆ
มื้อนั้นน่ะ เฮาก็ได้ดอกหนึ่งกับจุ่มน้อยๆ น่ะ ในคลิปนั้นน่ะ แกงแล้ว โอ๊ย มันคือขม เพิ่นว่า ลืมสังเกตว่า อ๋อ มันมีเห็ดผึ้งขม มีเห็ดผึ้งลิ้นหมาปน ดอกแค่ดอกน้อย ดอกน้อย
ว้าว
นี่ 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 ดอกน้อย ดอกน้อย ผึ้งข้าว เฮาต้องเขี่ยเด้อ บ่าวเคนเอ้ย เขี่ยเฮาบ่ได้ เฮาบ่เจอเด้ เพราะว่าเห็ดบ้านเฮามันน้อย บ่ได้แบบเป็นแผ่นเป็นแพให้เห็นเด้
เจอหมู่เพิ่นแล้ว ช่วยกันเขี่ย ช่วยกันหารอบๆ ก่อน หารอบๆ พี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว บานตะมุตะมิอยู่
บานแล้ว
เอ้ย บ่แม่น บานสมุบสะเงือก พู้น
ผึ้งข้าว อันนี้ผึ้งข้าว
ดอกบักใหญ่
หมู่มีไหม บ่มี อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวโดดๆ
แต่ละแวกนี้ นี่ดูนี่หยังนี่
อ้อมๆ
โอ้ย นึกว่าเห็ด มันคือ
หมากยาง จิ้ว
เล่นไปเลย เอาเลาะบ้าง มีความหวังแล้ว
มีความหวังแล้ว เจออีกแล้ว มีจักดอกสาวติ๊ก ปาดโต้ เป็นจุ่มเลย
สองดอกจ้า
โอ้ย แกงสดน้ำฮ้อนๆ พุ้นนะ แม่
นี่มีส่ำนี้บ่ ใต้ใบไม้นี่ดิ มีส่ำนี้
ขาใหญ่ๆ หู โคนต้นสาวติ๊กพุ้น พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย เห็ดหยัง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ย พุ้นดิ
ป๊าด เฒ่าแล้วนะ อุ้ย ดอก พี่น้องจ๋า ขอไล่ดู โอ้ย บ่เห็น บ่เห็น มีบ่
มดแดง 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 มดแดง
นี่ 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 เอาหัวมุดเข้าบ่เห็นเนาะ
ส้มระเบ้อ
เปรี้ยวยังไม่พอใช่ไหม
อุ้ย หนามเด้อ ระวัง
อันนี้หนาม เฒ่าเลย โรยแล้วก็
เป็นเชื้อ
เป็นเชื้อ
เห็ดออกหลายมื้อแล้วบ่เนาะ
อ้อมทางพี่ก็เด้อ
ขึ้นเปิดข้างบน นี่เห็ดหยัง ขมเด้นี่
ขมจ้า
ขม
เอามือแยก
จื่อได้อยู่ สีเพิ่นก็ต่างกันอยู่ ขมก็กิน เห็ดใหม่ๆ แบบนี้ฮะ แซ่บแน่นอน
เอาไปต้มแล้วก็
นี่ไง โอ้ย ใบไม้ แม่นหยัง เห็นแต่กวักมือไวๆ ไวๆ อยู่ เห็ดหยังฮะ ตับเต่าบ่
ทามหรือตับเต่า บ้านสาวติ๊กบ่มีนะตับเต่า น่าจะเป็นเห็ดผึ้งคาม แล้วก็เด้อ ใต้ดอก เด้ เห็ดผึ้งทามแบบนี้ เห็ดผึ้งคาม
เห็ดผึ้งคาม ถ้าซูนทางหลังดอกเพิ่นสิออกสีคามเนาะ
เพิ่นจะออกเป็นหมู่เด้ หาหมู่เพิ่นบัดนี้ นี่ น้ำร่องน้ำแบบนี้
เนาะ
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นี่ หมานคัก ป๊าด เฒ่าเบิดสาวติ๊ก
พี่น้อง หมู่เพิ่นเฒ่าเบิด
นี่ดิ
เข้ามาซ่าตัวนี้
ป๊าดโธ่ เฒ่าหมด
สองดอกเลย เจอเฒ่า
สองดอกละ เห็ดผึ้งหยังสาวติ๊ก แบบเมื่อกี้นี่บ่ บ่แม่น เห็ดอีหยังบ่รู้
เห็ดตาเบี้ย
ตาเบี้ย หลังเพิ่นคือดอกคือเห็ดผึ้งนี่เนาะ นั่นนะ สาวติ๊กเห็นดอกเอิกๆ อยู่
นึกว่าเห็ดบด
ป๊าด
บ่แม่น มันแก่แล้ว มันคือเห็ดหยังพี่น้อง แต่ว่ามันแก่เลย สาวติ๊กลืมชื่อมันเลย มันกินได้นะ ถ้าจำบ่ผิดนะ
เห็ดหยังอะ
เห็ดตีนปอกบ่ เห็ดหยังสักอย่างนี่แหละ
แต่แซ่บขนาดเลย นึบๆๆๆ เลยแหละ
เนาะ มันออกในขอนต้นกุงจังเลย แต่มันแก่แล้ว แม่เพิ่นน้อยๆ นี่ มาแกงอีก
งามคัก ช่อบักใหญ่ เบิ่งทางที่ เบิ่งคือเห็ดขาวแป้ง เห็ดขาวแป้งอีหลีสาวติ๊ก นี่เด้
ขาวแป้งก็เอานะ
นี่เด้ คือออกน้อยแท้ ดอกเดียว ดอกบักใหญ่ ฮะ
ออกหลาย
<laughs> ออกหลายแล้ว ออกอย่างละนิดละหน่อย
นึกว่าออกแต่ตระกูลเห็ดเผิ้ง
นี่ไง
มาเบิ่ง
ขาวแป้ง 100% นี่ ขาวแป้งก็หน้ามอม
เออ เห็ดดิน เห็ดหน้ามอม
เนาะ
เออ
เพราะมันสีเหลืองๆ นี่มันลอกออก
แม่น เห็ดหน้ามอม อุ้ย ดอกเดียวนี่ติ
จักเห็นดอกเดียว เห็นขาวๆ โอเคแล้วบ้าง
นั่นๆ นั่น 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 นั่น
โอ้ เห็นดิ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว ก็เห็นได้นี่ อยู่ข้างหลัง ยืนเหลียวหน้าเหลียวหลังก็จึงเห็น นี่ผึ้งแบบนี้แหละสวย
ตะมุตะมิอยู่ เอาได้
โอ้ย
เห็ดเผิ้งคาม
ซ้อน
ดอกเพิ่นยังน้อย
ดอกยังน้อย ดอกสีเดียวกับใบไม้
เด้
ไปแท้ๆ ก็บ่เห็นแล้ว
ดอกเดียวอีหลีนี่ บ่อยากเชื่อหลายนะ
<laughs>
เปิดเสื้อเพิ่นหั้นนะ ย่านเสื้อเพิ่นแห้ง แต่ว่าครึ้มฝนมื้อนี้
ใช่
มันน่าจะตกเพิ่มมาอีก ให้เห็ดได้ออกอีก เมื่อกี้นี่ได้อยู่นี่บ่
ใช่ ได้อยู่นี่แหละ
หาหมู่เพิ่นดู
เดี๋ยวหาอ้อมนี่ก่อน โอเค เจอดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหยังนี่ ดอกสวยขนาดเลยนะ คือบ่ออกหลายๆ แน่ ก็ออกดอกเดียวนึง โอเค เจออีกแล้วพี่น้อง อ๋อ ดอกนี่ ใหญ่ให้งาม โอ้ย สวยคัก ดอกนี้ให้งาม เนี่ย อึ๊บ พู้นน่ะ ดอกสวยๆ เลย
สิออกทางย้ายดอนเลย
พากันย้ายดอนพี่น้อง นี่ถึงถนนละ
ลัดทางกันอยู่
ป่าโคกก่อง
พิกัดป่าโคกก่องเด้อจ้า
ป่าโคกก่องเนาะ
มาเด้อ ผู้ใดรู้จัก
ดอน
จักดอน
มาหาเบิ่งเอา
เด้อ
ไป เฮาย้ายดอนก่อน พากันย้ายดอนพี่น้อง พอดีคนเต็มเลยข้างใน เพิ่นมาเขี่ยหาอะไรกัน ป๊าด เบิ่งรถฮะ ลึก สำรวจนำเขาเจ้าก่อน หาเข้ามาใหม่ก็มี แสดงว่าเห็ดดอนนี้ออกบ่ <laughs> มาเห็ดยามแลงแล้วอะ
มาทางไหนนี่ ทางเขา ทางผูก คนหลายบ่
บ่เห็น อ๋อ ปูนทุกข่อยล่าหลงทิพย์
หลง
ลัดออกบ้านปูน ทางไปไข่พระยอดละแล่นหลบลงมาอีก
เลย เลย
จำบ้านโคกกว้างบ่ได้
ป้าย
โคนเพียกับทุกข่อยละมาที่บ้านโคกกว้างมาจุหลังพี่ละ
ป้ายบ่เห็น โอ้ย เบิ่งเขาเจ้ามาเรื่อยๆ เนาะ มา มา มา
หลงเขาโคกกว้างบ่
มา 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 มาช่วยกันย่าง
ไปโลด มาทางนี้
หาก็มาใหม่ก็มี เขาเจ้าว่าโคกใดออกเนี่ย
คนหลังเขาดอนนี่ขนาดเนาะ
เออ
วัดอยู่ไส
วัดขึ้นไปอีก
เขาเจ้าอันที่บ้านอันตั้งผู้ข่อยมาบอกว่าเจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่นี่แหละ
เออ อันที่บ้านอันอ้อมาเมื่อวานนี่ว่า เขาเจ้าไปหาอยู่สำนักสงฆ์อันวัดป่าเลไล
ที่ไหน ที่นี่เลย
เข้าไปข้างใน
มีแต่เห็ดผึ้ง
บ่
ก็บ่จักคือกันซะเลย
ตั้งแต่เข้าไปข้างใน
ดอนหั่นน้อยนึงดิ
เออ ไปเบิ่ง ค่อยไปเบิ่งซะ ป๊าด ฮอยเขี่ยคนหลายครับ เพิ่นเขี่ยหาแบบนี้บ่สติ๊ก นั่นน่ะ อีกดอกนึง เห็ดหยัง เห็ดขม
เห็ดขมลิ้นหมา
เออ ฮอยเขี่ยกับคนก็หลายหลายพี่น้อง
ฮอยเขี่ยแล้วว่าป่าเปิด
รถจอดเดี๋ยว โอ้ย อยู่เด้ นี่เดี๋ยวเฮาไปเขี่ย
เฮาเลยเจอแต่
เฮาเจอจึงเขี่ย เฮาบ่ค่อยเขี่ย มันเมื่อย
เมื่อยเนาะ
มันเมื่อย ป่าโคกก่อง ผู้ใดมาก็เห็นรถจอดหลายๆ ก็หาโลด ให้เบิด
ปาด
ปาดเถอะ ไป หาเบิ่ง หาเบิ่ง หมานไผหมานมันคือเก่า บ่เขี่ยก็เจอเฮา คนหมานเนาะ โอ้ สติ๊กเข้ามาทางพี่แล้ว ปาด เข้าไปว่าตายแล้ว ออกมาแฮงหลาย รถเอาเต็มหมดเลย โอ้ ข้างนอกก็มี ปาด หมานไผหมานมัน ไผมันเฮ็ดออกหลายมื้อแล้วจริงๆ ทำซาที่ได้ยินพูดรถจอดอยู่นำพูดทางหลังในก็หลาย
โอ้ยก็เบิ่งจากเฮาเจอหั่นดิ
เนาะ
บานไปแล้ว แต่ว่าเข้าตะกร้าเพิ่นเมื่อกี้เนี่ยก็ดอกน้อย
เฮ็ดออกหลายมื้อ ดอกน้อยดอกงาม
แล้วก็มีเห็ดผึ้งซาดนำ พาลุงทางนั้นที่จอดนะเฮา
ทางนี้ข้างนอกอีก ไป
คนมันเต็มอยู่ดอนนะ
หาเรื่อยๆเฮาก็ได้ เจ้าบ่ท้อเฮาก็บ่ท้อเฮาไปหาคือกัน
จะท้องเริ่มห้อง
หิวข้าวแล้วบะ บอกอีกจักหน่อยก่อน ไม่ได้ก็ค่อยสรุปผล ป่าโคกกล้องพี่น้อง เห็ดผึ้งออก อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเจอแล้ว
สวยแท้
มีข้างล่างไหมแม่นบอกเขาดิ
สองดอก สองดอกปักงามเลย ปาด
ผึ้งข้าวพุ่นน่ะดอกนะ เอ้ยนี่แหละ
ดิ
ดีแกงแซ่บ หอยเพิ่นหานี่พี่น้องถ่ายให้เบิ่ง
ปาด
เพิ่นสิได้หลายให้แหละผู้มาก่อนนี่เนาะ ชุดมันออกชุดแรก
ก่อนอื่นเดี๋ยว นี่นะ พี่น้องจ๋าเพิ่นเก็บเพิ่นว่าเห็ดผึ้งเส้นเห็ดผึ้งเส้นบอกเคนสติ๊กบ่จักเพราะว่าใต้ดอกมันบ่เป็นรังผึ้ง
ดอกแรกที่เราเขี่ยที่มาดิ
เชี่ยทิ่มพี่น้องบัด
หลายดอกเลยเด้
ไปเจอไปถามหมู่เพิ่นแล้วว่ามันกินได้แซ่บพร้อมอย่างกึบๆเพิ่นว่า
แซ่บกว่าเห็ดผึ้งอีกเห็ดข้าวอีกเพราะว่าคือบ่เก็บเขาเจ้าก็ลงไปเก็บตามหลังที่บอกเคน แถวที่เขี่ยไว้หั่นแหละ
ติ๊กเลี้ยวไปโลดทางผู
แล้วก็มาเจอใหม่ก็เลยเก็บไว้
ลองชิมเบิ่งเนาะ
แม่นบอกพี่น้องผู้ใดเคยกิน ว่าแซ่บ
เพิ่นว่าเห็ดผึ้งเส้น
เห็ดผึ้งเส้น เส้นกับเส้นน้ำผึ้งล่ะ
เห็ดผึ้งเส้น
ผึ้งเส้นมันเป็นเส้นทางหลังเห็นไหมว่าเนี่ย
เส้น แต่สำเนียงเพิ่นหักออก
เส้น
โอ้นี่นี่บอกเส้นเขาติ๊กเขี่ยนอนละอย่างแล้วนี่
<laughs> งอนแล้วอย่างนี้
หมู่เขี่ยพี่น้องจ๋านี่ดิ
นี่แหละเขาเจ้าได้รุ่นนี้แหละเพิ่นเขี่ยฮะ
นี่เด้
เฮาบ่เขี่ยเจอแต่ดอกบานติมัน
เขี่ยเบิ่งนี่
อันนี้
ว้าย
สติ๊ก
ว้าย
สติ๊ก งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้วบัดนี้ งานเข้าหยังงานเข้าสิได้เคลียร์
เขี่ยผู้ใดก็เขี่ยโอ้ยปานกวาดศาลาวัด
นี่เด้เขี่ยเพิ่นถมไว้คือเก่าเนาะเฮาเขี่ยมุมนี้เอาไปถมมุมนั้น
อันนี้นี่ไงท้องไปแล้ว
ที่ใด
นั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น
นั่นน่ะสองดอกสามดอกนั่นน่ะ
นั่นน่ะ โอ้ยแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเฮา
เขี่ย
หา เฮาเอาแต่ดอกเขาโอ้เอาแต่ดอกบาน
เอาบ่เขี่ย
เอาบ่เคลียร์
ผมพอเพิ่นจึงเขี่ยดอกโอ้ดอกงามถ้าเขี่ยฮะ
เคลียร์แล้วบัดนี้ ไปกลับไปเขี่ยดอนเก่า
มาสองเท่าคนลงไปแล้วเด้
เนาะ
เขาบอกให้เพิ่นลงไปหาเห็ดผึ้งเซนนี่เด้ค่ะ
เนาะ
เขาบอกกินเขาก็เลยบอกเพิ่น
นี่มันมีไม้กายสิทธิ์แบบนี้แหละ
คือก็ถือไม้ก็อย่าเซ็ตทุกคนเลย เขี่ยอยู่ทางมุมที่บอกเคนเจอดอกบานนี่แต่สติ๊กต้องลองเขี่ยเบิ่งเด้
นี่นี่ดิ โอ้เห็ดผึ้งเส้น
นี่
ดิ เก็บ เขี่ยก็ได้
แหม่ท้องปุ๊กง่างเนี่ยตอนนี้ โอเคก็ต้องหาไม้กายสิทธิ์คือกันแล้วค่ะ ไม่ช่วยเขี่ย
มาเบิ่งผลงานแบบนี้ กลับมาถึงบ้านแล้ว เลาะอีกดอนนึงบ่ได้เพิ่มมา
คนยังหลายอยู่เด้
คนเฮายังไหลไปอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาออกมาเมื่อกี้ก็มาเพิ่มอีกเนาะ
แต่รุ่นนี้นะ นี่นะ
ตะกร้าหมู่รุ่นนี้แหละ
นี่นะ รุ่นนี้นะ
ดอนแรกบ่าวเคนสาวติ๊กบ่ได้เขี่ย
บ่เขี่ย
เพราะว่ามันก็บ่แม่นใบตองหนาเนาะ
ใช่
มันพ่นใบตองมาก็จังเก็บจ้ะ แต่ดอนหั้นทำมันหนาอีหลี ดอนสุดท้ายนี่ก็เลยพากันเขี่ย
เก่ง หลายชนิดเนี่ย
ได้พอแกงอยู่ แต่ว่าสาวติ๊กสิไปหาหน่อไม้มาแกงใส่ มันจั่งแซ่บ ปนกันจักหน่อย คลิปนี้ก็สิพาแต่หาเห็ดนี่แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพา
สำรวจป่า
แม่น
ป่าโคกก่อง
วันที่
วันที่ 29 เมษายน
2500
เท่าไหร่อะ
68
68
เออ หลงมื้อหลงเว็น บ่าวเคนสาวติ๊กก็เลยบ่ค่อยบอกในคลิปจ้ะ
ลืม
พี่น้องหลายคนก็แนะนำมาแหละให้บอกวัน
ลืม
นู่นนี่นั่นแน่แบบนั้นนะ
ลืม ลืม ก็จะพยายามไม่ให้ลืม ก็จะบอกประจำ
อย่าว่าแต่ลืมบอก เฮายังลืมมื้อลืมเว็นเลย
พอได้กิน
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งทาม
เพราะว่ามีหลายรุ่นอยู่ ดอกน้อยก็ยัง
ผึ้งทาม เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งลิ้นหมา ผึ้งลิ้นหมานี่ขมจ้ะ สิแยกต้มไว้ต่างหาก มื้อนี้สิแกงแต่เห็ดผึ้งหวานใส่หน่อไม้ โอ้ย จักได้บ่ได้หน่อไม้ว่าไว้เลย ไป ลาพี่น้องเลย ลงไปหาหน่อไม้นี่ริมหลังบ้านเฮานี่แหละในคลิปต่อไป
เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า